พักดื่มน้ำนะครับผม พักดื่มน้ำที่ถ้ำนะครับ ก็แมลงก็เยอะหน่อยนะหน้าฝนนะครับ อันนี้ก็อยู่ในถ้ำนะครับผม อยู่ที่ถ้ำนะครับ อยู่ที่ถ้ำนะครับผม พักดื่มน้ำ โอ้ สวยงาม โอ้ อันนี้เหมือนสิงโตนอน อันนี้เหมือนสิงโตนอน สุดแท้แต่จะจินตนาการนะครับเด้อ เหมือนสิงโตนอนก็มีครับท่านผู้ชม เหมือนสิงโตหมอบอยู่ก็มี โอ้ มีถ้ำเยอะครับท่านผู้ชม มีเงื้อมหินเยอะ โอ้ อันนี้เหมือนเต่าเลยเนาะ เหมือนหัวเต่า เหมือนตัวเต่า เออ เป๊ะเลย อันนี้แหละ เหมือนตัวเต่า เหมือนหัวเต่าเลย เป๊ะเลย โอ้ สวย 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 โอ้ สวย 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 สวยมากเลยท่านผู้ชม โอ้ อันนี้หน้าผาสวย สวยมากเลย โอ้ สวยมาก ธรรมชาติสวยงาม ธรรมชาติสวยงามนะครับ ธรรมชาติสวยงามครับผม ธรรมชาติสวยงามมากเลย ดูครับ มีเงื้อมหิน มีอะไรต่างๆ สวยงามมาก โอ้ ข้างบนยิ่งสวยใหญ่เลย โอ้ เหมือนทางขึ้นนะครับผม เหมือนทางขึ้น สวยงามมากเลยนะ โอ้ สวยสวย โอ้ สวย สวย นี่ ตรงนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย นี่ สวย สวยมาก สวยมากเลยท่านผู้ชมดูสิ โอ้ ภูเขาทางนี้สวยมากเลยนะครับ อยู่ฝั่งอำเภอเต่างอยนะครับ นี่สวยนู่นข้างบน โอ้ สวยงามมากเลย นี่แถวนี้หินสวยนะครับ อยู่พีเด้อ อยู่เพร โอ้ยโอ้ยน้ำเกี่ยว โอ้ยสวยมากท่านผู้ชม สวยจัง โอ้ นี่นี่นี่เหมือนกับเป็นช่องประตูนะครับ ตรงนี้ เหมือนช่องประตูแล้วก็เหมือนช้างหมอบนะ เหมือนช้างหมอบแล้วก็มีต้นปรงด้วยนะ ท่านผู้ชมมีต้นปรงด้วย นี่สวย โอ้ นี่ อู้สวยจริงๆเลย สวยมากเลย สวยมากเลยครับท่านผู้ชม สวยจริง สวยจัง นี่ นี่ครับเงื้อมหินสวยมาก โอ้ยหินแถวนี้สวยมากเลยนะครับ หินแถวนี้สวยมากเลย นี่ โอ้ โอ้ สวยท่านผู้ชมดู ข้างบนครับอู้ตรงนี้เป็นเงื้อมถ้ำด้วยนะ สวยมากเลย หลบฝนได้ด้วย หลบแดดหลบฝนท่านผู้ชมดู ดูครับ สวยมาก สวยมากเลย โอ้ สวยจริง สวยจัง สวยจริง สวยจัง นี่เห็ดขาวดินแก่นะครับ ขาวดินเราต้อง เห็ดขาวดินเห็ดแป้งเราต้องเอาตูมๆนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่เละง่ายไม่พังง่ายนะครับ เขาจะไม่เละง่ายไม่พังง่าย แต่ถ้าเขาแก่แล้วเขาจะเละง่ายและเขาจะพังง่ายนะครับ เห็ดขาวดินนะครับ หรือเห็ดแป้งนะ เห็ดขาวดินหรือเห็ดแป้งนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ก็เห็ดขาวดินนะครับ แต่ว่าเขาบานแล้ว เขาบานแล้วนะครับ ที่มีเห็ดขาวดิน เขาบานแล้วนะครับ ผมไม่ได้มาหาเห็ดนะท่านผู้ชมผมมาชมวิว <laughs> วิวมันสวยเกิน โอ้โห ดู นี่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  นี่ นี่ครับ นี่วิวสวยโอ้สวยมากเลย โอ้สวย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  ปลาวาฬนอนอยู่นะครับ เหมือนปลาวาฬนอนอยู่นะครับผม เหมือนปลาวาฬนอนอยู่ เหมือนปลาวาฬเกยตื้นเลยนะ เหมือนปลาวาฬเกยตื้นเลย อือฮึ นี่ เหมือนปลาวาฬเกยตื้นเลย สวยงามมากเลยอะ สวยงามมาก ฮิวใจมากเลยท่านผู้ชม ธรรมชาติฮิวใจมากเลยนะ ดู สวยงามมาก สวยงามจริงๆ โอ้นี่มีกอไผ่ แต่ว่าไผ่ยังไม่ออกนะครับ ไผ่ยังไม่ออกนะครับผม ไผ่ยังไม่ออกนะครับ อันนั้นเป็น มัคคุเทศก์นะครับคนนำทาง นี่ครับสวยงาม สวยงามมากเลย หอมอะไรไม่รู้ หอมผลไม้ป่าหรือไม่ก็หอมเห็ด หอมถ้าหอมบนภูเขามันจะมีหอมสองอย่างนะครับ หอมผลไม้ป่าหรือไม่ก็หอมเห็ดนะครับ ถ้าเห็ดออกนะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ โดยเฉพาะเห็ดตะไคร้เขาจะมีกลิ่น หอมนะครับผม เขาจะมีกลิ่นหอมนะครับ นี่ครับผม สวยงามมากเลย โอ้สวยสวย สวยงามมากเลย อุ้ย แขนล้าละ ละโงกขาว อุ้ยอย่าพังนะลูก ดอกใหญ่มากเลยอ่ะว้าย อย่าพังนะลูกเด้อ ละโงกขาว สามดอก ละโงกขาว ดูนางอยู่โอ้โหอยู่ที่ดีๆก็ไม่อยู่ มาอยู่อะไรกันในซอกหินลูกเอ้ย นี่ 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 โอ้ นี่ไงขายอยู่ อึ๊บ ได้แล้วท่านผู้ชม เห็ดละโงกขาว ละโงกขาว มีกระเป๋าเลือดด้วย ละโงกขาวท่านผู้ชมดอกโตโต ดู ถึงแม้จะแก่ฉันก็เอานะ ดีกว่าฉันไม่ได้อะไรโอ้ยกิ้งกิ้งกิ้งลูก โอ้ยลูก เท่ามาก วิวสวยนะครับท่านผู้ชม วิวสวยมากเลยนะครับ งานนี้เน้นวิวไม่เน้นเห็ดนะครับ เลาะริมผาไปดีไหมนี่ โอ้ สวยงามมากเลย ต้นไม้สวยมากเลยนะครับ ต้นไม้สวยมากเลยนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ บนยอดภู อยู่บนยอดภูนะครับ มานั่งเฝ้าอะไร
ฉันก็เก็บเห็ดสิคะ
ที่ไหนเห็ด
นี่ไงเห็นไหมเห็ด
อุ้ยสวยเนาะ
นี่ไง
อุ้ยสวย
นี่
อุ้ยสวยสวยละโงกเหลืองด้วย อุ้ยละโงกเหลืองด้วยสวยสวย
ฉันจองแล้ว
เหรอ
ฉันเฝ้าอยู่นี่ฉันเอา ออกแล้ว
อ๋อ ออกแล้วเนาะ
ดูข้างหลัง
เฝ้าอยู่นี่เนาะเดี๋ยวฉันหาบ้าง ท่านผู้ชมดูสิ ใช่เห็ดตะไคร้ อุ้ยนี่ไงหนึ่งดอกนี้ ท่านผู้ชมบานๆเลยอุ้ย
ไฟนะไม่ใช่ของเจ้าเด้อนั่น
อุ้ยนี่ไงอีกหนึ่งดอกนี้ ท่านผู้ชมนี่สวยๆโอ้ นี่ท่านผู้ชมนี่ งามๆท่านผู้ชมนี่ งาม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  ท่านผู้ชมงามๆนี่ ท่านผู้ชมงามๆเลย ใบไม้ปกยอดเขาเลี้ยงซาน ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเลี้ยงซาน ปรงภูเขานะครับ ต้นปรงภูเขา สวยงามนะครับ ต้นปรงภูเขา พี่น้อง เพิ่งกระตั้งสงบกันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ตั้งสงบมากเลยท่านผู้ชม เหมือนจานบิน สวยมากเลย เป็นเงื้อมหิมเป็นถ้ำเด็ก เป็นถ้ำนะครับผม เป็นที่พักเวลาฝนตกนะครับ สวยมากเลยนะครับ สวยมากเลย โอ้ย ไม่ได้อยาก เล็บขาวนะ ไม่ได้อยากมือขาวนะแต่ว่าแตนตอด แตนตอดพี่น้องโบราณเขาว่าให้เอา มะนาวถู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 จะได้บรรเทา มันก็เทามันก็ดีขึ้นเนาะ แตนตอดจุ๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย แตนตอดจุ๊บหนึ่ง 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 โอ้ย ค่อยยังชั่วครับ โอ้ยท่านผู้ชม ดูสิ เถาวัลย์คดโค้งสวยงาม โอ้ ตอนนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเขื่อนอะไรคุณน้อง คุณน้องมน เขาเรียกว่าเขื่อนอะไร อ่างอะไรนะ กระปอก โอ้ สวยมากเลยท่านผู้ชม โอ้ สวยมากเลย โอ้ย เอาจะกระเดินไป จะกระเดินไป โอ้ สวยมากเลยท่านผู้ชม โอ้ สวยจริง สวยจัง อุ้ย ตรงนั้นมีที่คนนอนด้วย มีคนด้วย โอ้ ตรงนั้นมีที่คนนอนด้วยท่านผู้ชม เป็นซุ้มคนนอนด้วยนะ สวยมากเลย โอ้ สวยจริง สวยจัง โอ้ โอ้ สวยมาก สวยมาก สวยมากท่านผู้ชม สวยจริง สวยจัง ท้องฟ้าก็สวย ภูเขาก็สวย คนก็สวย <laughs> คนก็สวย โอ้ สวยงามมาก โอ้ สวยงาม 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 สวยจริงๆ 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 สวยจังๆ สวยจริงๆ โอ้ มีดอกเดียว โอ้ เห็ดตะไคร้ดอกเดียวสวยๆ โอ้ เห็ดตะไคร้สวยๆ เห็ดตะไคร้สวยๆ โอ้ย ใหญ่แท้ๆ อุ้ย ใหญ่แท้ๆ โอ้ย ปวดแล้วพี่น้อง ปวดแล้วพี่น้อง โอ้ย อ้าว เทียบกับใบหน้าผมนะครับ ดอกใหญ่มากเลย เทียบกับใบหน้าผม โอ้ ดอกใหญ่ๆ เท่าใบหน้าผมเลย ดอกใหญ่มาก สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้เฮากับบุกป่านะครับเด้อ มาบุกป่าอีกมื้อนึงครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอบคุณคุณน้องมนเด้อ ที่พามาเลาะภูเลาะป่า แล้วก็น้องขี้ลาย พากันมาเลาะเลียบเบิ่งป่า ป่านี่ก็ ฝั่งนี้ยังไม่เคยมาพี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งป่าเบิ่งภูเบิ่งผาได้ครับเด้อ งามคือกันเด้อครับเอ้ย หินเพิบผามันก็งามแท้ โอ้ ที่วิวทิวทัศน์เพิ่นก็สวยงามแท้เด้อ โอ้โห ข้างบนเพิ่นก็งาม งามแท้พี่น้อง ข้างบนเพิ่นก็ โอ้ย ไปตามอยากเบิ่ง โอ้ ขึ้นยากไปเบิ่งก่อน แต่มันจะเมื่อยหน่อยเด้อท่านผู้ชม มันสูง มันสูง มันสูงเด้อครับเด้อ โอ้ สูงขนาดครับท่านผู้ชม โอ้ย รูปร่างสวยงาม รูปร่างสวยงาม สูง งามแท้ ปานปลาวาฬพี่น้องเอ้ย โอ้ งามงาม โอ้ งามงาม โอ้ เลาะผาเลาะถ้ำ งามแท้พี่น้อง โอ้ งามแท้เด้อ ภูนี่งามแท้ โอ้ ภูนี่งามท่านผู้ชม งามขนาด ภูนี่ มะหยังเนาะนี่ โอ้ จะบ่แตกแถวจากเพิ่นเด้อ เพราะว่าเฮาบ่เคยมา <laughs> เฮาต้องตามก้นเพิ่นต้อยๆ ไป เพราะว่าเฮาบ่เคยมา โอ้ย งามพี่น้อง งามงามภู โอ้ย สวยงาม วิวสวยมาก ดูวิวสวยมาก โอ้ สวยสวย สวยมากเลย สวยมากเลย โอ้ย เหมือนเต่าเนาะ เหมือนพระนอน เออ เหมือนพระนอนท่านผู้ชม ถ้ำนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ บรรจุคนได้น่าจะ 30 คนได้นะครับ บรรจุคนได้นะครับผม บรรจุคนได้นะครับ น่าจะ 30 ไข่สวยๆ เด้อจ้า ตะไคร่สวยๆ เทวดาเพิ่นบอกมาเด้อ เทวดาก็หล่อๆ บอกมาพี่น้องเอ้ย เห็ดตาบจ้า ดอกเดียว บ่มีหมู่บ่ เห็ดตาบอ้วนๆ พี่น้องเอ้ย สวยๆ เห็ดตะไคร้สวยๆ เห็ดตะไคร้สวยๆ เลยจ้า